ตอนนี้เราก็ต้องไปทำตัวเป็น zookeeper ให้ให้ให้ได้จริงๆอะค่ะ ซึ่งทุกวันนี้ตุ๊กแกหนูก็ต้องจับงูก็ต้องจับหลุด
จริงๆที่พูดมาเราคือเคยกลัวไหมไอ้พวกตุ๊กแกพวกงู
อะไรก็ได้หนูจับได้ กลัวหมดพี่ตุ๊กแกแมงสาบ กลัวหมดจิ้งจกไม่กล้าจับ ทุกวันนี้คือ เออแบบพี่ผาฝึกอะจนหนูแบบได้ก็ได้
เออได้ทุกอย่าง
<laughs> หนูก็เพิ่งมารู้เหมือนกันพี่ในปีที่สิบสามหนูจะม้วนตัวกลับไปมันก็ไม่ทันแล้วไง
เออ
มีแฟนทำสวนสัตว์ <laughs> เขาไม่ได้ขายหนูมาให้แพ็กเกจนี้นะพี่ <laughs> นึกออกปะ
ไม่มีเลย
ไม่มีแพ็กเกจนี้เกิดขึ้นมันเพิ่งมาเกิดในปีที่สิบสามแล้วถ้าหนูจะม้วนพุง
เออเออ รู้รู้อย่างเดียวว่าเป็นทายาทโบนันซ่าเท่านั้น
หนูเออหนูคิดว่าอุ้ยบ้านเขาทำโรงแรมมันก็สบายนะเราทำโรงแรมหนูก็ไปเป็นเจ๊ดูแลรีสอร์ทแล้วพอไปถึงคือเขาค่อยๆอ่ะคือเขาก็ค่อยๆซึมซับถ่ายทอดพาเราไปเที่ยวสวนสัตว์บ่อยๆเอาสัตว์แปลกๆมาให้เราเลี้ยงที่บ้านเอากวางมาให้หนูป้อนนมที่บ้านกรุงเทพหิ้วไปหิ้วกลับหนูก็เอ๊ะอู้เลี้ยงกวางแรกๆเราก็แบบอุ้ย amazing ใครจะมาเลี้ยงกวางในกรุงเทพบ้า
ซึมซับเหรอ เก๋
แต่ก็ว่าไทยโบนันซ่ามันไม่ง่ายเลย
เออเราก็ ไม่ง่ายเธอ <laughs> ไม่ง่ายแล้วหลังๆไปไปเอาไปคุมก่อสร้าง ตายแล้ว <laughs> ชีวิตฉันอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันตาลปัตรขนาดนี้อะไรอะแต่ว่าอะก็มันก็มันดีอะไรอย่างเงี้ย